นาปะทังพนามเส ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายา อุณหาสะปฏิฆาตายา ตังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนทังปฏิสังขายโยนิโสปินตปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนมัทายนมันทนายนวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะมีภวิสติอนวาจตาจะภาสุวิ โรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายา อุณหาสะปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลานลามาทังปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยเพสัชปริขารังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาอุปันนานังไวยาพาธิกานัง ปฏิฆาตายาอาพยาปชาปรมตายาอติ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามเส